อ่าท่าแรกเลยนะคะให้เราหมุนตัวกลับไปแล้วก็โพสท่าไว้นะคะพอมันจะเป็นคำว่าแวบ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 เนี่ยเราค่อยหันมาแต่ว่าคือจริงๆแล้วมันฟรีสไตล์นะทุกคนแล้วแต่ใครจะโพสนะคะอ่ะปึ๊บแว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 บนะปึ๊บอ่ะโพสไปอ่ะโพสไปอ่ะเยอะเยอะอืมตึ้ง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 เยอะเยอะเอออ่ะโพสไปนะแล้วแต่นะคะทุกคนโพสได้หมดนะเป็นฟรีสไตล์นะคะช่วงแรกนะคะตอนที่ยังไม่มีท่อนร้องนะคะก็คือฟรีสไตล์เนาะแล้วแต่ใครจะทำยังไงก็ได้นะคะอ่ะทีนี้ในส่วนตรงเนี้ยเราก็จะไม่นับนะทีนี้มาจนถึงท่อนที่เราจะนับก็คือท่อนที่มาร้องว่าให้แต่ว่าเสียงแคนเจ้าเจ้าให้แต่ว่าเสียงพิณห่าวๆนะคะให้เราทำมืออ่าเหมือนต่อยออกไปด้านข้างนะคะเริ่มจากฝั่งขวาก่อนนะคะแล้วก็ใช้การโยกตัวช่วยด้วยนะคะใช้การโยกตัวด้วยอ่ะต่อยออกไปแบบนี้นะคะพร้อมกับการโยกตัวนะคะใช้ใช้ตัวเคลื่อนไหวลำตัวนะคะซึ่งก็จะอ่าประมาณนี้นะอ่าใช้ลำตัวเราช่วยด้วยนะคะทุกคนเสร็จแล้วในการต่อยเนี่ยให้เราโฟกัสที่มือขวาที่ออกไปแล้วนับแค่ตัวมือขวาทำแปดครั้งคือนับเฉพาะตรงมือขวานะมือซ้ายไม่ต้องนับนะอ่าจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็คือนับแต่มือขวานะคะเพื่อที่ให้เราจำง่ายนั่นเองนะคะทุกคนนะเสร็จแล้วก็มาต่อเซตต่อไปให้เราทำมือขึ้นข้างบนแบบนี้นะคะข้างละสองจังหวะนะคะแล้วก็ให้ทำมือโค้งลงมาเป็นตัว C นะคะอ่ะเพื่อเห็นพระพจน์นี่นะคะเหมือนเราเขียนตัว C เลยนะคะอ่ะในขณะที่ทำมือเราก็ต้องมีการขยับขาด้วยขาก็จะเดินไปเฉยๆนะอ่ะก็จะเป็นแบบนี้หนึ่ง สองแล้วก็ทำตัว C นะคะนับลงว่าและสามสี่ตัว C อีกค่ะตัว C กลับด้านนะคะและอ่านับลงมาว่าและต่อด้วยห้าหกและเจ็ดแปดพอหลังจากจบเซตที่สองแล้วเนี่ยให้เราเดินวนหนึ่งรอบเดินวนยังไงก็ได้แบบเหมือนหมุนตัวแหละเออเหมือนสวยมากแล้วหมุนตัวนะคะ <laughs> นะเสร็จแล้วก็ต่อเซตที่สามเลยนะคะเซตที่สามอ่ามันจะหมุนมาแล้วมันจะร้องว่าอีสานบ้านเฮางานหยังกระจังหมอลำเออตรงคำว่าเฮาให้เราจีบมือขึ้นมาสองข้างเนี้ยนะคะพร้อมกับเดินไปนับหนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สามถึงสามนะคะเสร็จแล้วท่าที่สี่เนี่ยให้เรานำขาซ้ายมาพอยข้างหน้าแบบนี้นะคะทุกคนอันนี้คือในส่วนของขาในส่วนของมือให้เราแบบ ทำเหมือนลีดอะค่ะ แต่ว่าลงข้างล่างก่อน ผ่อนลงข้างล่างเงี้ยปุ๊บ พร้อมกับเด้งสะโพกออกมานะคะ เป็นจังหวะที่สี่ อันนี้คือสี่นะคะ อีกรอบหนึ่งนะ อ่า อันนี้เราทำให้เห็นด้านข้าง ฟึบ อ่า เด้งสะโพกด้านข้างออกมานะคะ อ่า พร้อมนะคะ สี่ นะคะ ทีนี้อันที่ห้า ให้ทำขึ้นข้างบน ห้า เหมือนลีดเลย ว้าว เลิศเนาะ เออ ทีนี้ หก เจ็ด แปด อ่ะ ดูมือก่อน มือให้ดึงฝั่งซ้ายลงแบบเนี้ย สามครั้งนะคะ โฟกัสที่มือซ้ายนะคะ ให้ดึงลง โฟกัสที่นี่นะ มือซ้ายนะ พร้อมกับสะโพกก็เด้งสะโพกซ้ายออกมา สาม ครั้ง อันนี้โฟกัสสะโพกนะ เนี่ย หก เจ็ด แปด ซึ่งจังหวะที่แปดเนี่ย ให้เราเด้งออกมาแบบเหมือนวืบขึ้นมามากกว่าเพื่อนน่ะ เออ เรากำลังจะพูดว่าสวน แต่กลัวทุกคนไม่เข้าใจคำว่าสวนนะ เออ เนี่ย หก เจ็ด แปด โอเคไหมคะ จังหวะที่แปดคือแบบเด้งออกมาแบบให้มันชัด ให้มันมากกว่า หก และเจ็ดนะ อ่ะ ทวนจากตรงนี้นะคะ อ่ะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม ต่อด้วยสี่ ต่อด้วยห้า ต่อด้วยหก เจ็ด แปด อ่ะ เราทวนเสร็จแล้วนะคะ เซตนี้มันก็ค่อนข้างที่จะซับซ้อนกว่า สอง เซตที่ผ่านมานะคะ อันนี้เรามาต่อท่ากันเลยนะคะ ซึ่งมันจะเป็นท่อนที่ร้องว่างานอย่างกระจังหมอลำ จริงๆให้ทุกคนทำเป็นฟรีสไตล์ก็ได้นะ แต่ถ้าใครอยากทำเหมือนเราก็ได้นะ เราก็ทำเป็นแบบเออฟ้อนไปบ้าง เดินหน้าเดินหลังไปบ้าง หมอลำ ตืดๆๆประมาณนี้นะคะ ต่อเซตต่อไปเลยนะคะ จะคล้ายๆอันแรก อ่า ใช้ตัวโยกช่วยแบบนี้นะคะ แล้วก็เราจะทำมือเหมือน เหมือนเวลาที่เรา เอ่อ ออกกำลังกาย อ่ะ ยกเวท ยกเวทแบบนี้แหละ เออ นะ เวทอะไรเบามากเลย อ่ะ ทุกคน แต่โฟกัสที่มือขวานะคะ ทำแปดครั้งนะ นับ หนึ่ง นับเฉพาะมือขวานะ สอง ต่อค่ะ สาม ต่อเลยค่ะ สี่ ต่อเลยค่ะ ห้า ต่อเลยค่ะ หก ต่อเลยค่ะ เจ็ด แปด โอเค ทำถึงแปดครั้งเนาะ อันนี้ก็ไม่ซับซ้อนนะคะ ง่ายๆนะคะทุกคน แต่จำไว้ว่าโฟกัสมือขวานะคะ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีจังหวะว่างสองจังหวะ ซึ่งก็ให้ทุกคนฟรีสไตล์ ใครอยากหมุนตัวก็ได้เด้อ อ่า หรือว่าใครอยากจะแบบ อ่า มีท่าแบบพิเศษหน่อย ฟรืบ เซ็กซี่ลงนี้ก็ว่าไป อ่ะ ว่าไปนะ แล้วแต่นะคะ ฟรีสไตล์ สองช่องของดนตรีนะคะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะขึ้นท่อนฮุกที่มันร้องว่าแว๊บแว๊บ แว๊บแว๊บ ส่องฟ้าแว๊บแว๊บ แว๊บแว๊บนะคะ ในส่วนของมือเราก็จะทำเหมือนปล่อยแสงออกมาอย่างนี้ อ่ะ นะคะ สองฝั่งก่อน ทำแปดครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ เสร็จแล้วทำถึงแปดครั้ง เสร็จแล้วท่าต่อไป อ่ะ ก็จะเป็นแวบๆแวบๆเหมือนเดิมอยู่นะคะ ก็จะทำมือขึ้นทีละข้าง ปล่อยแสงทีละข้างเห็นไหมนะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เสร็จแล้วก็กลับมาปล่อยสองข้างอีกครั้ง แต่ว่าจะมีจุดที่แตกต่างอยู่นะทุกคน ซึ่งก็จะทำเป็นจุดจุดบนเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อด้วย ห้า หก เจ็ด แปด ปล่อยแสงสี่มุมไปเลยนะคะ และต่อท่าเลยนะคะ อันนี้โฟกัสที่เดิน เดินขาขวาหนึ่ง เดินขาซ้ายขึ้นมาสอง และแยกขาขวาไปทางขวาสาม และเอาขาซ้ายลงไปสี่ อันนี้เราเรียกว่าเป็นหนึ่งเซตนะทุกคน เราจะทำทั้งหมดสี่เซตนะคะ
อ่ะมาเริ่มเซตที่หนึ่งก่อนนะคะ นับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง อันนี้ไม่ต้องมีอะไร แต่พอเซตที่สองมาให้ใช้มือด้วย สาม สอง และเซตที่สามชี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สาม ต่อด้วยเซตที่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคไหมคะ ครบสี่เซตแล้วนะคะ ต่อท่าเลยนะคะ อ่า จะเป็นท่า อ่า เอามือทำแบบนี้ แล้วก็ลงข้างล่างอย่างเงี้ย แล้วก็มีการใช้ตัวด้วย บนและล่าง จะบอกว่าเป็น body wave ก็คงจะใช่อะ เวฟขึ้นแล้วก็ลงไปที่ตูดแบบนี้นะคะทุกคน อ่ะ ซึ่งเราก็จะนับเป็น หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม ต่อด้วยฝั่งขวา สี่ สี่ ห้า ห้า ตามด้วย ปึ้ง ปึ้ง ท่าต่อไปเลยนะคะ ย่ำขาซ้าย อ่ะ ย่ำขาซ้ายนับหนึ่ง ขาขวาขึ้นมานับสอง สาม สี่ เป็นหนึ่งเซตนะคะทุกคน ในส่วนของมือเนี่ย ฟ้อนไป ลำไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ขึ้นมาแบบส่วนออกมานะทุกคนนะ อ่ะ ส่วนอีกแล้ว เออ จะเข้าใจบ่เด้อ หนึ่ง ปึ๊บ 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 นับ สอง ปึ๊บ ปึ๊บ นับ สาม ปึ๊บ ปึ๊บ นับ สี่ ทำหกครั้งนะคะทุกคน นับ ห้า ปึ๊บ ปึ๊บ นับ หก อ่ะ พอถึงหกแล้วมันจะเป็นท่อนที่ร้องว่า ขึ้นฟ้า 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 ให้เราทำแบบนี้นะคะ อ่า สามครั้งนะคะ แล้วก็ต่อด้วยท่าฟรีสไตล์นะ อันนี้คือฟรีสไตล์ของเรานะ เออ ทำฟรีสไตล์วนไปจนถึงคำว่าที่มันร้องว่า อ่า ชวนกันไปเที่ยวงานนะคะ ก็ให้เราใช้มือสองข้างเนี่ย เหมือนผลักอะไรออกมาอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ก้าวชิด ก้าวชิด ทำไปเรื่อยๆ จนมันวนมาซ้ำท่อนที่ร้องว่า อีสานบ้านเฮา เราก็จะกลับไปวนท่าเดิมนะคะ แล้วมันก็จะมีช่วงสุดท้ายที่เป็นแวบๆ แวบๆ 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 ซ้ำไปน่ะ เราก็เดินท่านี้เหมือนเดิมนะ เดินสี่ แต่ว่าเราก็ทำมือเป็นแวบๆ หรือใครจะทำเป็นฟรีสไตล์ของใครของมันก็ได้นะคะ อ่า เราลืมบอกนะคะ ตอนช่วงที่ดนตรีมันว่างก็ให้เรากลับมาซ้ำท่าแรกนะคะ แบบเนี้ยนะคะ ไปเรื่อยๆ แล้วพอมันเปลี่ยนดนตรีอีก เราก็ อ่า กลับมาซ้ำท่าที่เป็นท่าผลักออกอะนะคะ ทีนี้เราจะมาทวนตั้งแต่ท่าแรกนะคะ พร้อมนะคะ ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตามด้วย อ่า ขึ้นบนโยกค่ะ หนึ่ง สอง และ สาม สี่ และ ห้า หก และ เจ็ด แปด อ่า ตรงนี้ก็เดินหมุนตัวหนึ่งรอบแบบสวยๆ เออว่าไปนะ ตามด้วย หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม ตามด้วยลีดค่ะ สี่ ขึ้นบนค่ะ ห้า และก็ หก เจ็ด แปด แล้วก็จะเป็นท่อนว่าหมอลำนะ อ่า เนี่ยนะคะ เสร็จแล้วท่าต่อไปก็จะเป็น หนึ่ง สอง นับแต่แขนขวานะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เสร็จแล้วก็ไปขึ้นฮุกค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า แล้วก็ตามด้วยเดิน หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามด้วย หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม อีกข้างค่ะ สี่ สี่ ห้า ห้า และปึ้ง ปึ้ง อ่า ตามด้วย หนึ่ง ตึง ตึง สอง ตึง ตึง สาม ตึง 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 สี่ ตึง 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 ห้า ตึง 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 หก ปึ๊บ หก แล้วก็ขึ้นฟ้า ขึ้นฟ้า ขึ้นฟ้า แล้วก็ฟรีสไตล์สิว่า ตึ๊ด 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 อ่า แล้วก็ไปถึงคำว่า ชวนกันไปเที่ยวงาน อ่า ผลักออก ปึ๊บ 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 แล้วก็วนไป วนไป วนไป เรื่อยๆนะคะ อ่า คลิปเต้นเพลงนี้จะอยู่ในคำอธิบายด้านล่างของคลิปนี้ทุกคนเลื่อนลงไปดูนะคะ แล้วก็ลองไปฝึกดูนะคะ ลองไปฝึกใส่เพลงดูนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ